วันที่สิบสิงหาคมสองห้าหกศูนย์ สาธิตการปลูกกล้วยตีหลุม ระยะ สองเมตรคูณสองเมตรโดยประมาณ นะ
อ่า
ตรงนี้กี่ไร่เนี่ย
ตรงนี้ประมาณ ไร่เอง ไร่
ฟา
ประมาณไร่ปลา
ประมาณห้าถึงหกร้อยนอได้นะตรงนี้ ได้ไหม
ประมาณนั้นแหละ
คิดว่าได้
มันมันหล่องกี่ลอละ
สิบหก
ล่องสิบหกนอ ล่องสิบหกนอตรงนี้มัน ที่สิบแปดล่องอ่ะ ยี่แปดเก้าสามสิบสามสิบ
สามสิบสอง
เออสามสองล่อง
นับนับ
สามสิบสองล่อง สามร้อย สามหกสิบแปด ร้อยร้อยแปด ร้อยห้าร้อยห้าร้อยได้
ก่อนปลูกถ้าว่าสูบน้ำก่อนนี่มันก็เหมาะดีนะโอกาสกล้วยรอดเยอะดีฟ้า ปลูกแห้งๆแล้วมาราดน้ำ
ได้เดี๋ยว
คือความชื้นนะประคองก่อนเลยนะ
อืมแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็พรุ่งเต็กเดี๋ยวพี่ก็รดน้ำเลยหรือว่าตังนี่เอาไงเนี่ย
ก็เดี๋ยวเสร็จงานค่อยค่อยว่ากันพี่ เสร็จงาน ไม่เบิกไม่เบิก ตามระบบผมเสร็จงานค่อยเบิก
ใช่ใช่มันเสร็จงานก็พรุ่งพรุ่งหรือเมื่อไร
เสร็จงานดีฟ้า ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มีทีมงานรถดำถ้าหยุดก็ เอามาช่วยทีมงานโชคสมใจนะ
นี่เขาหยุดกันหรอก จัดกันสองคนนี่แหละ
อ่าครับผม ผมไม่ได้เตรียมตังค์ไว้เพราะว่าตังค์ไอ้ที่พี่พี่กู้ไอ้เงินล้านมันยังได้มันต้องกดของพี่สาวพ่อ
ครับผม
มันเลยกดมาเพื่อไว้ พันน้อยไหม
ครับผมคะแนนเรียบร้อย
พันนอ
คะแนนก็โดยประมาณก็ห้าสิบนอและพันนอละก็ฟาฟามั่ง
อืม
ได้มาเลย
เละเละ
อ่ะพี่ทุนก็ปลูกปลูกไปเลยก็ได้นะ ขอลองปลูกสองหลุมนี้กันด้วยเมื่อกี้ วีโอเมื่อกี้ลบไป พี่น้อยชวนคุย ที่กบหลุม
เดี๋ยวไปเข้าดูไหนนู่นหน่อย
ครับครับเดี๋ยวขอมะพร้าวสักสองสามลูกนะ
เอาเลยเอาเลยตามสบาย แล้วเท่ามันยังไงคอหัก
ฮะ
คอมันหักหรือไง
อ่าไม้มันหัก
เลื่อยอยู่นี่อันนึงไง
อ่าผมกี้อาสอยแล้วเลื่อยสอยเหมาะฟ้า โอเคนะครับ จบรีวิวแค่นี้เข้าใจแล้วครับ ต้องเหยียบเหยียบย่ำๆหน่อย จบรีวิวแค่นี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อย รีวิวต่ออีกตอนหนึ่ง ตอนปลูกเสร็จครับ